สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะครับปาล์มมีไม้เข้ามาใหม่ครับผมแต่วันนี้มีไม้แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม้ที่หลายๆท่านรอคอยนะครับผมปาล์มได้จัดให้แล้วนะครับผมคลิปนี้นะครับไม้แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถอยู่แดดได้อยู่กลางแจ้งได้แดดยิ่งแรงยิ่งสวยนะครับผมขอบอกว่าสวยมากต้นใหญ่มากพุ่มใหญ่มากนะครับผมได้มาหลากหลายสายพันธุ์นะครับผม ค่าจัดส่งก็ฟรีเหมือนเดิมนะครับผมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมขอบอกว่าสวยทุกกระถางเลยนะครับผมต้นใหญ่พุ่มใหญ่นะครับผมคลิปนี้ไม่ควรพลาดเลยแนะนำคุณลูกค้าอย่ากอคลิปนะครับผมเดี๋ยวจะพลาดไม้สวยๆนะครับผมอ่ะเริ่มกันที่กระถางแรกเลยนะครับผมนี่ครับ ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าตรีเพชรนะครับผมต้นนี้มีทั้งหมดสองช่อในหนึ่งกระถางนะครับผมสองต้นในหนึ่งกระถางเลยนะครับผมนี่ครับยอดเดินดีลายสวยกัดสีสวยนะครับผมต้นใหญ่สองช่อแบบนี้เลยนะครับผมสามารถอยู่กลางแจ้งได้เลยนะครับผมแดดยิ่งแรงยิ่งสวยนะครับผมตรีเพชรต้นที่หนึ่งนะครับผมต้นนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่ครับตรีเพชรนะครับผมต้นที่หนึ่งนะครับผมสองช่อใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับผมสองร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะครับผมนี่ครับตรีเพชรต้นที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับผมตรีเพชรต้นที่สองนะครับผมต้นนี้พุ่มใหญ่เลยมีสองช่อเช่นเดียวกันนะครับผมนี่ครับสองช่อแบบนี้เลยพุ่มใหญ่แบบนี้เลยนะครับผมตรีเพชรต้นที่สองนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมในไซส์กระถางแปดนิ้วนะครับผมแต่ต้นไม้ใหญ่มากนะครับผมนี่ครับตรีเพชรต้นที่สองนะครับผมต้นนี้ราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมนี่ครับต้นที่สองนะครับผมราคาสองร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเช่นเดียวกันนะครับผมตรีเพชรต้นที่สองนะครับผมสวยๆเลยต้นนี้พุ่มใหญ่มากนะครับ ต่อไปครับผม ต้นนี้ครับผมตรีเพชรต้นที่สามนะครับผมตรีเพชรต้นที่สามต้นนี้มีหนึ่งช่อนะครับผมนี่ครับลายสวยสีสวยเช่นเดียวกันนะครับผมนี่ครับมีทั้งหมดหนึ่งช่อนะครับผมยอดเดินดีนะครับผมต้นนี้ราคาอยู่ที่สองร้อย สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมตรีเพชรต้นที่สามนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเพราะว่ามีหนึ่งช่อนะครับผมแต่ว่า ต้นใหญ่มากนะครับผมนี่ครับแบบนี้เลยนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมตรีเพชรต้นที่สามนะครับผมสวยๆเลยนะครับ ต่อไปครับผมตรีเพชรต้นที่สี่ครับผมต้นนี้ต้นใหญ่มากความสูงนี่ประมาณหกสิบ เซนติเมตรได้เลยนะครับผมนี่ครับตรีเพชรต้นที่สี่นะครับผมขอบอกว่าสวยๆเลยพุ่มใหญ่ต้นใหญ่นะผมไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมตรีเพชรต้นที่สี่นะครับผมต้นนี้ช่อเดียวนะครับผมให้ในราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่ครับตรีเพชรต้นที่สี่นะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมขอบอกว่าสวยมากนะครับ
ต้นใหญ่มาก
นี่ครับภูมิใจนำเสนอครับผมต้นนี้ครับผมพุ่มใหญ่มากนะครับผมมีชื่อว่าตะเพียนแก้วนะผมตะเพียนแก้วปาล์มได้มาสามกระถางด้วยกันนะผมต้นนี้ตะเพียนแก้วต้นที่หนึ่งนะผมต้นนี้คือว่าพุ่มใหญ่มากพุ่มใหญ่ๆเลยนะครับผมนี่ครับใหญ่มากนี่ครับดูลำต้นนะผมนี่ครับดูลักษณะของพุ่มนะครับผมนี่ครับพุ่มใหญ่แบบนี้เลยนะครับผมตะเพียนแก้วต้นที่หนึ่งนะผมต้นใหญ่เลยต้นนี้ให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมตะเพียนแก้วต้นที่หนึ่งนะครับผมสามร้อยบาทพุ่มใหญ่มากนะครับนี่ครับ พุ่มใหญ่แบบนี้เลยนะครับผมสามร้อยบาทนะครับผมนี่ครับสวยงามมากสวยแบบไม่มีที่ติเลยลายเด่นชัดเจนกัดสีสวยนะครับผมแดดยิ่งแรงยิ่งสวยนะครับผม ตะเพียนแก้วต้นที่หนึ่งนะครับผมสามร้อยบาทนะครับ ต่อไปครับผมตะเพียนแก้วต้นที่สองต้นนี้ต้นใหญ่มากความสูงนี่ประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรได้เลยนะครับผมตะเพียนแก้วต้นที่สองนะครับผมต้นนี้มีสองช่อนะครับผมราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมสำหรับต้นที่สองนะครับผมตะเพียนแก้วต้นที่สองนะครับผมราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมนี่ครับดูลายชัดๆนะผมลายสวยมากนะครับผมนี่ครับ สวยๆเลยนะครับผมตะเพียนแก้วต้นที่สองนะครับผมสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับผม โอ้โห ต่อไปครับผม ตะเพียนแก้วต้นที่สามนะครับผมต้นนี้ความสูงนี่ประมาณแปดสิบเซนติเมตรได้เลยนะครับผมเดี๋ยวปาล์มจะวัดให้ดูนะครับผมต้นนี้ อ่ะแอดมินช่วยหน่อยครับ ชึบสูงมาก ความสูงอยู่ที่เก้าสิบเซนนะครับผมสำหรับต้นนี้นะครับความสูงอยู่ที่เก้าสิบเซนเลยนะครับผม ตะเพียนแก้วต้นที่สามนะครับผมให้ในราคาเท่ากันนะผมราคาสองร้อยเก้าสิบบาทเพราะว่าน้องสูงมากใหญ่มากสวยมากนะครับผมความสูงเกือบเมตรเลยสูงเก้าสิบเซนติเมตรเลยนะครับผมนี่ครับตะเพียนแก้ว ต้นที่สามนะครับผมราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมสวยงามมากสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ นี่ ต้นต่อไปครับผมภูมิใจนำเสนอครับผมนี่ครับเป็นไม้ที่ค่อนข้างหายากนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าลิ้นมังกรนะครับผมลิ้นมังกรต้นนี้มีทั้งหมดสองช่อเลยนะครับผมสวยมากพุ่มใหญ่มากนะครับผมนี่ครับลิ้นมังกรนะครับผมนี่ครับสวยๆเลยนะครับผมสองช่อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมลิ้นมังกรต้นนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สามร้อยค่ะ
นะครับผมลิ้นมังกรพุ่มใหญ่ๆเลยนะครับผมราคาอยู่ที่สามร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมลิ้นมังกรนะครับผมนี่ครับพุ่มใหญ่แบบนี้เลยนะครับผมเอาไปตั้งโชว์กันหน้าบ้านได้เลยนะครับผมลิ้นมังกรนะครับผมสามร้อยบาทจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมลิ้นมังกรนะครับผมพุ่มใหญ่มากนะครับ
มีต้นเดียวด้วยใช่ไหม
ใช่ลิ้นมังกรมีเพียงหนึ่งต้นนะครับผม ต่อไปครับผม ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าธรรมรงค์นะครับผมธรรมรงค์นะครับผมเป็นไม้แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันสามารถอยู่กลางแดดกลางแจ้งได้เลยนะครับผมธรรมรงค์ได้มา
สาม
สามต้นนะครับผมต้นนี้คือต้นที่หนึ่งนะครับผมต้นใหญ่มากพุ่มใหญ่มากนะครับผมธรรมรงค์ต้นที่หนึ่งนะครับผมราคาต้นนี้อยู่ที่
สองร้อยแปดสิบบาทค่ะ
สองร้อยแปดสิบบาทนะครับผมธรรมรงค์ต้นที่หนึ่งนะครับผมสองร้อยแปดสิบบาทนะครับผมลายสวยมากนะครับผมกัดสีแบบสวยๆกัดลายแบบชัดเจนเลยนะครับผมธรรมรงค์ต้นที่หนึ่งนะครับผมสองร้อยแปดสิบบาทนะครับผมนี่ครับสวยมากใหญ่มากนะครับผมนี่ครับพุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผม ต่อไปครับผม ธรรมรงค์ต้นที่สองครับผมต้นนี้มีสองช่อนะครับผมพุ่มใหญ่เช่นเดียวกันนะครับผมธรรมรงค์ต้นที่สองนะครับผมต้นนี้มีสองช่อเลยราคาเท่าไหร่ครับต้นนี้
สองร้อยเก้าสิบค่ะ
อ่ะให้ในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมสำหรับธรรมรงค์ต้นที่สองนะครับผมนี่ครับพุ่มใหญ่มากลายสวยมากสีสวยมากนะครับผมธรรมรงค์ต้นที่สองนะครับผมสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมสวยงามมากนะครับ ต่อไปครับผม ธรรมรงค์ต้นที่สามนะครับผมธรรมรงค์ต้นที่สามต้นนี้มีหนึ่งช่อนะครับผมให้ในราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมธรรมรงค์ต้นที่สามนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่ครับพุ่มใหญ่มากนะครับผมธรรมรงค์ต้นที่สามนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปครับผม ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่ามหาราชนะผมเป็นไม้แดดที่ทนแดดมากแล้วก็สีสวยมากเวลาอยู่กลางแดดนี่สีจะสดใสมากนะครับผมสีจะเข้มเลยนะครับผมต้นนี้ครับผมมหาราชนะครับผมมหาราชต้นที่หนึ่งนะครับผมความสูงนี่ประมาณ
แปดสิบได้ค่ะ
ประมาณแปดสิบเซนติเมตรได้เลยนะครับผมมหาราชต้นที่หนึ่งนะครับผมต้นนี้ราคาอยู่ที่สอง ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมมหาราชต้นที่หนึ่งนะครับผมสองร้อยเก้าสิบ บาทต้นใหญ่ต้นสูงสีสวยนะครับผมมีสองช่อเลยนะครับผมมหาราชต้นที่หนึ่ง สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม ต่อไปครับผม มหาราชต้นที่สองต้นนี้ก็มีสองช่อเช่นเดียวกันนะครับผมนี่ครับมหาราชเออไม่ใช่ไม่ไม่ใช่สองช่อคือสองต้น
สองต้น
สองต้นในหนึ่งกระถางนะครับผมนี่ครับมหาราชต้นที่สองนะครับผมสองต้นในหนึ่งกระถางนะครับผมสวยงามมากนะครับผมนี่ครับสวยๆเลยนะผมต้นนี้ราคาก็สองร้อยเก้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับผมมหาราชต้นที่สองนะครับผมสองต้นในหนึ่งกระถางนะครับผมราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมมหาราชต้นที่สองนะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้มีสามช่อเลย ต้นนี้คือว่า มีหนึ่งต้นหนึ่งต้นมีสามช่อนะครับผมไม่ใช่สองต้นในหนึ่งกระถางเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือต้นเดียวแล้วก็มีสามช่อแบบนี้เลยนะครับมหาราชต้นที่สามนะครับผมต้นนี้มีทั้งหมด
หนึ่ง
สามช่อนะครับผมสวยงามมากความสูงประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรได้เลยต้นนี้สามช่อให้ในราคาเท่าไหร่ครับ
ให้เท่ากันค่ะ
สองร้อยเก้าสิบ
ใช่ค่ะ
นะครับผม มหาราชต้นที่สามนะครับผมสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมสวยงามมากพุ่มใหญ่มากนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับผมมหาราชต้นที่สามนะครับผมสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมสวยงามมากสวยแบบไม่มีที่ติจริงๆนะครับผม ต่อไปครับผมมหาราชต้นที่สี่นะครับผมมหาราชต้นที่สี่ต้นนี้ หนึ่งต้นนะครับผมแต่ว่าแตกกิ่งออกมาเยอะเลยนะครับผมนี่ครับมหาราชต้นที่สี่นะครับผมต้นนี้ให้ในราคาเท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
อ่ะแอดมินให้ในราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมต้นนี้สีดีมากแล้วก็ฟอร์มสวยมากนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับผมก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับผมจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าหางไก่นะครับผมเป็นไม้ที่ทนแดดสามารถอยู่แดดแบบจัดๆได้นะครับผมสามารถปลูกกลางแจ้งได้เลยนะครับผมนี่ครับหางไก่ต้นที่หนึ่งนะครับผมต้นนี้ความสูงประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรได้เลยนะครับผมหางไก่ต้นที่หนึ่งนะครับผมราคาต้นนี้อยู่ที่สองร้อย
ห้าสิบบาทค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมหางไก่ต้นที่หนึ่งนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนี่ครับฟอร์มสวยมากลายสวยสีสวยนะครับผมเนี่ยอยู่แดดแบบเปรี้ยงๆได้เลยนะครับผม
ไม้วันนี้เป็นไม้แดดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจ้ะ สามารถปลูกกลางแดดได้เลยเนาะ
ต่อไปครับผมหางไก่ต้นที่สองนะครับผมต้นนี้ใบจากโคนถึงปลายยอดนะครับผมใบไม่มีหล่นเลยนะครับผมแข็งแรงสมบูรณ์ยอดเดินดีฟอร์มสวยสีสวยนะครับผมต้นนี้ความสูงประมาณหกสิบห้าเซนติเมตรได้เลยนะครับผมหางไก่ต้นที่สองนะครับผมราคาก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับผมหางไก่ต้นที่สองนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้ครับผม มีชื่อว่าฮูเคเรียนัมนะครับผมฮูเคเรียนัมนะครับผมสามารถอยู่กลางแจ้งได้เลยนะครับผมต้นนี้คือ สองต้นในหนึ่งกระถางนะครับผมนี่ครับ two in one นะครับผมแบบคุ้มๆเลยนะครับผมสองต้นในหนึ่งกระถางนะครับผมมีชื่อว่าฮูเคเรียนัมนะครับผมต้นนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมฮูเคเรียนัมนะครับผมสองร้อยเก้าสิบบาทขอบอกว่าสวยมากนะครับผมนี่ครับสวยๆเลยพุ่มใหญ่ๆเลยนะครับผมมีเพียงหนึ่งต้นนะครับผมฮูเค เรียนัมนะครับ ต่อไปครับผม ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าพญาภุชงค์นะครับผมนี่ครับพญาภุชงค์ต้นนี้ความสูงประมาณหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับผมกัดสีแบบว่าสวยงามมากนะครับผมนี่ครับกัดสีแบบแป๊ดๆเลยนะครับผมสามารถอยู่แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แดดยิ่งแรงยิ่งสวยนะครับผมนี่ครับพญาภุชงค์นะครับผมราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่ครับพญาภุชงค์นะครับผมสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมสวยงามมากแล้วก็มีเพียงหนึ่งต้นนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่า Green and Go นะครับผม Green and Go นะครับผมต้นนี้มีหนึ่งต้นแล้วก็จะแตกแตกกิ่งออกมาสามกิ่งเลยนะครับผมมีชื่อว่า Green and Go นะครับผมต้นนี้มีเพียงหนึ่งต้นนะครับผมแล้วก็สวยงามมากพุ่มใหญ่มากนะครับผมรับประกันว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมนี่ครับ Green and Go นะครับผมต้นนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม Green and Grow นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าเจ้าโลกสีบางกลางนะครับผมขอบอกว่าสวยงามมากนี่ครับดูดูเขากัดสีนะผมกัดสีได้สวยงามมากนะผมนี่ครับกัดสีสวยๆฟอร์มสวยๆเลยนะครับผมใบจากโคนถึงปลายยอดนะครับผมใบไม่มีหล่นไม่มีร่วงเลยนะครับผมแข็งแรงสมบูรณ์นะครับผมรับประกันต้นไม้ให้ทุกต้นนะครับถ้าเสียหายทุกกรณีทางเรารับเคลมให้นะครับผมเจ้าโลกสีบางกลางนะครับผมอยู่แดดแบบร้อนๆได้เลยนะครับผมนี่ครับราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมเจ้าโลกสีบางกลางนะครับ อ๋อ
สองห้า
จ้า เจ้าโลกสีบางกลางราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนี่ให้ดูใหม่ นะครับนี่ครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเจ้าโลกสีบางกลางนะครับ ต่อไปครับผมไม้ใบยาวนะครับผมปลายใบบิดเกลียวนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเจ้าลำปางนะครับผมนี่ครับเจ้าลำปางนะครับผมไม้แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถอยู่แดดกลางแจ้งได้เลยนะครับผมอยู่แบบร้อนๆได้เลยนะครับผมแดดยิ่งแรงยิ่งสวยนะครับผมนี่ครับเจ้าลำปางต้นที่หนึ่งนะครับผมราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งฟรีเช่นเดียวกันนะครับผมเจ้าลำปางต้นที่หนึ่งนะครับผม เจ้าลำปาง ต้นที่สองนะครับผมต้นนี้คือต้นที่สองนะครับผมสามารถรับไปตั้งคู่กันก็ได้นะครับผมต้นนี้คือต้นที่หนึ่งนะครับผมต้นนี้คือต้นที่สองนะครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับผมหรือจะรับกัน ไปตั้งคู่กันแบบนี้เลยนะผมสวยงามมากต้นที่หนึ่งต้นที่สองนะผมราคาก็สองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะผมเจ้าลำปางนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าทองอารีนะผมทองอารีต้นที่หนึ่งนะผมต้นนี้ นี่ครับ หนึ่งต้นจะมีสองช่อนะครับผมนี่ครับทองอารีต้นที่หนึ่งนะผมความสูงก็ประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรได้เลยไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบเซนอย่างแน่นอนนะครับผมทองอารีต้นที่หนึ่งนะผมต้นนี้ให้ในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมทองอารีต้นที่หนึ่งนะครับผมสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมสวยๆเลยนะครับ ต่อไปครับผม ทองอารีต้นที่สองนะครับผมต้นนี้มีหนึ่งช่อนะครับผมให้ในราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนี่ครับทองอารีต้นที่สองนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมแดดยิ่งแรงยิ่งสวยนะครับผมทองอารีต้นที่สองนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ต้นต่อไปครับผมนี่ครับเป็นไม้ที่หายากมากนะครับผมแล้วก็ใบจากโคนถึงปลายยอดนะครับผมใบไม่มีหล่นเลยนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าดาบขุนแผนนะครับผมต้นสูงประมาณหกสิบเซนติเมตรได้เลยต้นนี้นะครับผมแดดยิ่งแรงยิ่งสวยนะครับผมนี่ครับ ดาบขุนแผนนะครับผมต้นนี้ให้ในราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนี่ครับดาบขุนแผนนะครับผมลายสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมดาบขุนแผนนะครับ ต้นต่อไปครับผมนี่ครับไม้ที่หลายๆท่านตามหานะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าโชคเก้าชั้นนะครับผมนี่ครับสวยๆเลยนะครับผมมีชื่อว่าโชคเก้าชั้นนะครับผมต้นนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่ครับโชคเก้าชั้นนะครับผมสวยมากสวยแบบไม่มีที่ติเลยแล้วลักษณะจะเป็นทรงพุ่มด้วยนะครับผมโชคเก้าชั้นนะครับผมสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ภูมิใจนำเสนอครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าวิสันตราวีนะครับผมต้นใหญ่คือสวยและอลังการมากนะครับผมนี่ครับกัดสีสวยๆเลยความสูงของต้นนี้ก็ประมาณห้าสิบห้าเซนติเมตรได้เลยนะครับผมนี่ครับวิสันตราวีนะครับผมต้นนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมวิสันตราวีนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่ครับต้นนี้เป็นไม้แดดที่หายากมากนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสอนนารายณ์นะครับผมนี่ครับสอนนารายณ์นะครับผมต้นนี้มีสองสองต้นในหนึ่งกระถางนะครับผมมีชื่อว่าสอนนารายณ์นะครับผมต้นนี้รับประกันว่าหายากอย่างแน่นอนนะครับผมต้นนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมสอนนารายณ์สองร้อยเก้าสิบบาทรับประกันว่าไม่มีที่ไหนอย่างแน่นอนนะครับผมสอนนารายณ์นะครับ ต้นต่อไปครับผมโอ้โหต้นใหญ่ใบใหญ่ลายใบสวยนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสีประไพนะครับผมแดดยิ่งแรงยิ่งสวยนะครับผมสีประไพนะครับผมต้นนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมนี่ครับยอดเดินดีลายสวยใบใหญ่นะครับผมนี่ครับสวยงามมากสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมสีประไพนะครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนี่ครับสีประไพนะครับผม
ปิดท้ายค่ะ
ปิดท้ายด้วยต้นนี้นะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสุพรีมนะครับผมสุพรีมนะครับผมเป็นไม้ที่หายากมากเป็นไม้ที่ทนแดดอยู่แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่กลางแจ้งได้แดดยิ่งแรงยิ่งสวยนะครับผมสำหรับสุพรีมนะครับผมนี่ครับสวยๆเลยความสูงประมาณ เจ็ดสิบเซนติเมตรได้เลยไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบเซนอย่างแน่นอนนะครับผมนี่ครับสุพรีมนะครับผมต้นนี้ราคาอยู่ที่
สองร้อยแปดสิบบาทค่ะ
สองร้อยแปดสิบ บาทนะครับผมสำหรับสุพรีมต้นนี้แล้วก็มีเพียงต้นเดียวนะครับผมหายากมากนะครับผมสุพรีมนะครับผมราคาสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับผมนี่ครับสวยๆเลยนะครับผม
ลายสวยมาก
คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับผมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมขอบอกว่าไม้แดดสวยมากคลิปนี้นะครับผมไม่ควรพลาดเลยนะครับโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับสวัสดีครับ